กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกๆท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องของสนกสาวลาวคือเก่าอีกแล้ว โดยมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อทางช่องสนกสาวลาวนี่ก็จะได้เดินทางมาหาทางเอื้อใหญ่เพิ่นเนาะโดยก็เป็นอะไรก็จะพาพ่อแม่พี่น้องหรือ PFC ทุกท่านเข้าไปหาทางเอื้อใหญ่เพิ่น โดย
อื
สบายด
สบายดี <laughs>
โดย มาหาเอื้อใหญ่คือเก่า
วันนั้นว่า วันนั้นว่าสิมาบัดพุ่นใด แม่นบ่สาวละน้อย
แม่น <laughs> อดใจบ่ได้
อืม <laughs> อดใจบ่ได้คิดฮอดว่าจ้ะ
แม่นแม่น
แม่น
อืม
เอออดใจบ่ได้เอ้ยใหญ่เอ้ย
<coughs> ได้ยินว่าไอ้ใหญ่ว่าอุ้ยบ่มาแล้ววันนี้ค่ะถ้าไอ้ใหญ่
เออ
สิปิดใจจังมา
เออ
ว่า
<laughs> อดใจไม่ได้เพราะว่าเห็นเอื้อใหญ่อัน
ฮะ
ไปงานดองอะนะ
บ่
เมื่อวานนี้ <laughs> แม่น
แล้วอดใจบ่ไหวเนาะ
บ่เมื่อวานนี่เห็นคลิปอีหยังแกะกล่องอีหยังสักอย่างแหละก็เลยสิมาถามเบิ่งบัดนี้กล่องหยังน้ออืม
อา ก็เลย ก็เลยฟ้าวมาซุพอ เนาะ
กล่องหยังเอ้ยใหญ่
โดย
เมื่อวานนี้
โดย
เด้กล่องนาฬิกา
เออ
อืมเอื้อใหญ่มีเวลาแล้ว
คนใดคนใดคนเก่า
ผู้เก่าหั้นแหละ
เออเด้อ
ของแบรนด์นะนี่แหละไม่ธรรมดา
อ๋
ไม่
โดย
อ
เคยใส่ของแบรนด์จักเทื่ออุ๊ยขอบคุณค่ะ
เอ
อ
งามเนาะเอ้ยใหญ่
อ
ืม
คือว่ามีออร่าขึ้น ปาเตอ
ฮะ
งามเนาะเครื่องตัวนี้น่ะ
อืม
โดยแม่น
งามคักอะดิเอ้ยใหญ่เอ้ยเหมาะกับเอ้ยใหญ่แฮงอะดิ
เป็นของแบรนด์เพิ่นน่ะ
เออ
Armani เพิ่นบอก
ปาเตอ
<laughs> เขินแทนเด้โอ้ยโดย
ดีใจแฮงเด้อเอ้ยใหญ่เอ้ย
Armani อุ๊ยไม่ได้เคยใส่
โดย
เออ
ของแบรนด์จักเทื่อ
แม่นแม่นแม่น
ทางเฮานี่เขินแทนแล้วเอ้ยใหญ่
อืม เออคือแท้แล้วก็
คือเพิ่นหาแต่ของดีๆให้เนาะ
มาไวๆเด้ออ
<laughs> อย่าพี่ใจอ้า
ยากกอดแล้วอะเอ้ย
อยากกอด
<laughs> อยากกอดแล้ว
เออ
<laughs> อยากกอดแล้วอะ
ช่วงนี้กอดหมอนข้างไปก่อนเนาะเอ้ยใหญ่
โดยเพราะว่า
โดยก็กดนาฬิกาไปก่อนก็ได้เนาะ
โอ้ยเพราะว่าก็ดีใจแฮงเลยนั่งเบิ่งมันคืนแบบป๊าบ่เคยบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ใส่ของแบรนด์เขาหั้นนะ
อื ม โดยเพิ่นได้บอกราคาบ่เอ้ยใหญ่
โดย
หือ เพิ่นบ่บอกดอกราคาแต่มันก็
อืม
รู้แล้วว่าทางลาวเรานี่ก็ว่าราคาเพิ่นเนาะเพราะว่าทางไทยเพิ่นก็จะ
ราคามัน อืม
เติบหนึ่งเนาะเอ้ยใหญ่เนาะ
เอิ้นของแบรนด์แม่น
หือ
เติบหนึ่งหรอกราคา
เติบหนึ่งนะ
เพราะว่าอยู่ใน
10 ใบอัน
เออ
บ้านน่ะ
นั้นพู้นแหละ10ใบเทาพู้นแหละ10 ใบปลายๆพู้นแหล้ว
เออ
<laughs>
อื
<laughs> เพราะว่าทางเราก็เกือบพันปลายเนาะ
ม คืออะ
หือ
2,000พู้นแหละประมาณนั้น
มันบ่แม่นเดะ
พัน
หลักหมื่น
แม่น
หลักหมื่นไป
ได้เนาะเอ้ยใหญ่หลักหมื่น
น่าจะแม่นประมาณนั้นแหละเพิ่นบ่บอก
อืม
<laughs>
ก็คือว่าของแบรนด์เพิ่นนั่นแหละประมาณนั้นแหละก็ดีใจเดะ
ของแบรนด์เด้เนาะ อา คือผู้นี้น่ะคือสิแบบร้อยเนาะเอ้ยใหญ่
ฮะ
หาแต่ของดีๆให้
แม่น
เนาะเออ
<laughs> เพิ่นก็ร้อย
โดย
เอื้อยใหญ่ก็ร้อยเอื้อยใหญ่ก็ร้อย
ทางเรานี่ก็คืนแถมเนาะมาหายามเหลือ <laughs> ใหญ่เฮ็ดให้แต่เทิงคืน <laughs> โดย
หาแต่แนวเขินเนาะหา
เออ
แม่น
แต่แนวหยอก
แล้วส่งไลฟ์สดสิอันเพิ่นสิส่งอันนั้นน่ะเอ้ยใหญ่
เอื้อยใหญ่เนี่ยเป็นคนโรแมนติกหนึ่งมาแล้วก็เป็นคนมักหยอกเนาะ
อา
แล้วก็มักเอาใจมักขี้อ้อนเด้
โดย โดย
ก็สิเป็นประมาณนี้แหละคันเห็นกันก็มัน <laughs>
โดย
แต่ผู้ใดได้ป้ายแดงคือสิโชคดีได้
อยากอันให้มื้อนั้นมาฮอดไวๆเด้เนาะ
โดย
อืม
ใกล้แล้ว
บ่แม่นอันของขวัญที่ว่าเพิ่นสิให้ปิดใจบ่แม่นบ่
โอ้ย ตัวปิดใจต่างหากเด้
อ๋อต่างหากอีกบ่ ป้าเตอ
ตัวปิดใจนี่
สวัสดีดาน้อย
เอ้ยกำลังสิเอิ้นมาดิ
เจ็บ อ้าวเป็นหยังก็
เจ็บเป็นยังอีกแล้ว แพง
เอ
อ่ะสบายดีสวยๆก่อน
อสบายดีสบายดี FC ป้าดุ้งเอาอาเด้อ
อ่ะสบายดี สวยๆก่อน
เออป้าเตอแม่ทุกคน
จ้า นั่งลงมาเลยนั่งลงเด้ออย่าปากเด้อ ป้าสีเว้าเด้ออย่าปากป้าสีเว้านั่งเฉยๆเด้อนั่งเฉยๆนั่งแบบงามๆเด้อ
นางงามๆเด้อคันจะได้หลุมเด้อ
ได้
อืม
อยากได้ลุงแล้วนั่งงามๆเด้อ
โดย กินข้าวเที่ยงแล้วมื้อนี้
กินแล้วกินแล้วก็ไปตลาดสาวน้อยทักมาก็ว่าไปตลาดก่อน
โดย
ยันมาบ่พอเด้แต่ลอยมาเพิ่นบ่เห็นเสียเวลา
โดย
กลับมาไม่เห็นกะอย่านอนพัก
เนาะ
<laughs> นอน
<laughs> จะนอนท่าเนาะเพราะว่าแดด
นอนหาอยู่นี่เด้อบ่
แม่น
เอาสินอนท่าเนาะบัดนี้คันบ่เห็น
แม่นแม่น มานอนท่า
โอ้บ่ท่าก็บ่ได้เห็นแล้วนาฬิกางามๆเห็นบ่
เออแม่นแม่นอืมเพิ่งไล่มาเมื่อวานนี่บ่
เด้อไปตัดมาไปแล่นไปตัดมาอีกเด้ไป
โอ
อืม
ตัดสายมัน
้
คือสิใหญ่กว่าแขนเนาะ
ฮะ
คือสิใหญ่กว่าแขน
แม่นนั่นก็แค่น้อยนึงเขาก็เพื่อแล้วก็ไปตัด
โดยเผื่อไว้เด้เนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็ อยากเห็นเด้ว่าใส่เพิ่นใส่แบบนี้
เออโดย
พอดีตัดมาแล้วก็ใส่แล้วก็ใส่รูปส่งให้เพิ่นเบิ่ง
เออ
เพิ่นก็คือสิดีใจแล้วเนาะ
ดีใจแล้วเพิ่นก็
คือผู้นี้บ่คือแบบคนอื่นๆแล้วเนาะเบิ่งนี่เนาะ
ไป โดยเพราะเพิ่นก็สิหาแต่แนวของดีๆมาให้เอาไว้นี้ซะ
โดย โดย
เออแม่นๆ
สิให้อันแบบว่าตัวใดมันบ่ดีแล้วสิเปลี่ยนให้เบิดเด้
เพิ่นก็มีเยอะเอ้ยใหญ่แบบว่าอั่นคิดหลายเนาะที่ว่าเพิ่นพามาก็ต้องหาตัวเป็นแบรนด์มา
เออ
<laughs> แม่นเพราะว่าเพิ่นก็เห็นเอ้ยใหญ่เคยเป็นแล้วเคยเจอแล้วหั้นนะ
เลย
โดย
ทางอ้ายเพิ่นก็อยากได้หาทาง
แต่ก็รู้สึกโชคดีได้
โดย
เพิ่นจะได้ใส่เนาะคิดว่าบ่ได้ใส่เลยได้
แม่นๆ
คิดว่าจะเบิดแล้วเนาะ
ชาตินี้ก็เนาะ
บัดนี้ก็ได้ใช้
ว่าชาตินี้คิดว่าสิบ่ได้ใส่ของบงของแบรนด์เขาได
แม่นถือว่าโอ้
มันหาซื้อยากได้เพื่อสิได้เงินซื้อของบงของแบรนด์
เออ
แม่น
แม่นๆใหญ่
เนาะ เงินเดือนเฮาทั้งเดือนทั้งนั้นก็ยังบ่ทันพอบางครั้ง ตั้งแต่เฮ็ด YouTube นำสาวหลาน้อยนี่ลองเบิ่ง
โดย เออจนเด้อใหญ่เอ้ย <laughs> เฮ็ด YouTube แล้วจนเด้อใหญ่เอ้ย
จน มีแม่นได้ว่าได้มีแต่ขาย
ก็ดีไปคนละแบบคนละอย่างก็ถือว่าความรักราบรื่นดี
อืม โดย
<laughs> แต่ช่วงนี้ก็พอได้บ่ได้ก็ขายไปก่อนเพราะว่าหาเงินซื้อน้ำมันหั้นนะแม่น
ดีใจ โอ้
พอ
ราบรื่นแม่นบ่
ยรู้ตนแน่เนาะ FC ก็ซอยเพิ่นละเด้อ
แม่น อืม
ช่วงนี้ความรักกำลังไปได้ด้วยดีแม่นบ่
แม่นๆ
โดย
ด้วยดีเพราะว่าเพิ่นก็ เปิดคลิปเปิดหยังให้เบิ่งตลอดแหละเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้
โดย
โดยโดย
อย่างน้อยนึง
ถ้าอัน น้องอยากขอถามว่าเอื้อยใหญ่ออกมาถ่ายคลิปแบบนี้นั่นน่ะเพิ่นไม่ได้ให้บ่ทางอ้ายเพิ่น
เพิ่นบ่ได้ให้แล้วเพิ่นก็อยากเบิ่งเด้เพิ่นก็อยากเห็นคือกันเพราะว่าเพิ่นยังอีกโดนเพิ่นจังมาเด้
อืม เพอเพิ่นก็
สิสั่งไปเพิ่น
แม่นเพอเพิ่นก็อยากเห็นคลิปเนาะ
แม่นอยากเห็นคลิปว่าเอ้ยใหญ่สิเว้าหยังบ่บางทีเอ้ยใหญ่สิเว้าหยังบ่เนี่ยเพิ่น
เพิ่นก็ลุ้นไปนำแล้วเนาะ
ก็อยากจับจุดคือกัน
อืม
เออ
ไม่กล้าจับจุดเหรอ <laughs> ไม่ต้องจับจุดหนูหรอก
เอ
หนูรักหมดใจ
เออน่านเห็นบ่ทุกคนเลยเออ
ไม่เคยอันนี้ขนาดสาวหลาน้อยยังเขินเลยเนาะ
เคิน
แม่นๆ
อ๋อคันได้
และ
เขินตาม
หนูเนี่ยโชคดีนะจะบอกให้เนาะ
สาวลาน้อยมีเคินไปเลยเพราะว่าสาวลาน้อยมีคู่แล้ว
อื
<laughs> คนที่เคินก็คือน้อง
ม เออสาวนกบ่
กอดหมอนบ่เออ
สาวนกก็เขินก็กอดมอนไปก่อนเนาะ
<laughs> มาเอ้ยยามเหลือกอดมอนตลอดเนาะพอเคิน
อืม
โดยโดย
เขาเว้าเด้เนาะเขาเว้าขนาดบ่ได้นั่นก็ยังเว้าแบบว่าเว้าแบบนี้แหละปกติกันเนาะก็คือเอื้อย
โดย
โดย
ใหญ่ก็เป็นปกติของเอื้อยแบบนี้แหละแนวใดก็
โดยแม่นๆเพราะว่าทางน้องฮู้ก็คือว่าเอ้ยใหญ่ก็ตลกเนาะ
อืม อืมมันก็ติ๊งต๊องนิดนึง
โดย
คืออันมีอัน FC ผู้หนึ่งเนาะเอื้อยใหญ่
<laughs> โดย
ก็บ่แม่นผู้หนึ่งหลายคนเอื้อยใหญ่เอ้ย
ประมาณไหน
ที่เพิ่นว่าโอ้คันว่าจั่งใดก็ยังรอเอื้อยใหญ่อยู่เด้อยังรอสาวใหญ่อยู่เพิ่นว่า
อ๋อ ขอบใจเด้อที่ยังมีคนรอ
โดย
คันอกหักจากผู้นั้นก็บ่ต้องย้านว่าบ่มีไผเอาเพิ่นว่า
โอ้โฮขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแต่ว่าพี่คน
เพราะว่าทางครั้งนั้นเพราะว่าผิดพลาดเนาะ
อืมแต่ว่าพี่เขากลับแบบว่า
โดย
เต็มร้อยเนาะ
เต็มร้อย
อืม
ไม่ทำให้หนูลำบาก
โดย
ทำให้หนูสบายขึ้นโอ้โฮตอนนี้หนูรู้สึกว่าสบายขึ้นแล้วขอบคุณมากค่ะ
อืม อื ม
สบายมากตอนนี้อืม
แม่นอยู่เบิ่งจากสีหน้าสีตา
ไม่ได้คิดไปหลายๆเนาะโดย
แม่น
อืม
ผ้าก็ไม่ได้ซักเองแล้ว
เอ้าคือว่าแนวนั้นบัดนี้
เอามีตู้ปั่นให้แล้ว <laughs> จ้ะ
ป๊าเจ้าเอื้อยใหญ่แม่นบ่
จะได้เข้าไปไขเบิ่งแล้วเนาะ
ได้มื้อใดได้มื้อใดนี่
<laughs>
มื้อใดเอื้อยใหญ่
เรียบร้อยแล้วแต่โดนแล้ว
โอ
ได้แล้ว
แต่ว่าพูดว่า
้
แต่ว่าเอ้ยใหญ่เพิ่นไม่ได้บอกซื่อๆเนาะ
โดยเพิ่นก็บ่
โดย
คือเพิ่นคือทางอ้ายเพิ่นบ่
ได้บอกแต่ว่าความหมายก็คือว่าสบายดี
อ้ายเพิ่นบ่ซื้อให้
ของอ้ายเพิ่นเบิดแม่นบ่
แม่นอ้ายเพิ่นใส่ใจทุกอย่าง
อ๋อ
อันตู้ทางหลังก็ของอ้ายเพิ่น
อันนี้ก็รวมทั้ง FC พร้อมทั้งอันผู้ใจบุญพร้อม
แล้วก็ของอ้ายเพิ่นนำ
โดย
อ้ายเพิ่นเติม
โดย
ประกอบส่วนใส่กัน
ใส่นำประกอบใส่กันก็ขอบใจ
โดย
FC หลายๆหั้นแหละแต่ละคนก็ดีใจทางผู้ใจบุญแน่ช่วย
โดย
โดยโดย
มาแบบตอนนั้นเด้ตอนสาวใหญ่อกหักค่ะ
โดย
ทางสาวใหญ่ก็ได้แล้วตู้ซัก
อืม
ตอนนี้ก็สาวใหญ่ก็รู้สึกแบบดีขึ้นแล้วแบบมี FC แบบมีแต่คนดีๆใน
ผ้า โดย
FC ก็แบบให้กำลังใจเด้หลายคน
โดย อืมอือ
โดยโดย
แล้วก็เพิ่นก็อยากให้ FC ก็อยากให้อยากเห็นนำหั้นนะแบบว่าอยากลงแบบนี้ก็โอ๊ยว่าจะฟ้าวอันปิดใจเด้อให้เห็นแหน่เด้อบ่ได้มักบ่ได้ก็ให้ได้เห็นคลิปก็ยังเอายังดี
ๆโดย แม่นแม่น
โดยแม่น
<laughs> ก็ดีใจเนาะสาวใหญ่ก็ดีใจ
เออ เอื้อยใหญ่เป็นคนตรงๆเดะมีแต่ผู้มัก
โดย โดย
โดย
แต่ผู้อยากโอ้อยากลมนำ
นั่นแหละเราก็ว่าอ้าวคือว่าเอื้อยใหญ่ก็คือว่าดีอยู่หั้นก็คือว่าบ่ได้คู่นำเขาหั้นนะคือเป็นผู้ส่งให้ตลอดแต่ความจริงก็บ่แม่นดอกเราคิดไปเองเนาะ
อื ม โดยแม่นๆเออแนวนั้นแหละเอื้อยใหญ่เอ้ย
ความจริงก็บุญเขาน่ะบ่สมเรา <laughs> เราต้องคิดแบบนี้ได้
แม่นๆเออ
อ้าวคงว่ามีผู้หนึ่งน่ะเว้ามื้อนั้นหั้นเด้ตอนพ่อคุณหมอหั้นเด้
โดย
อันเอื้อยใหญ่ก็เฮ็ดดีทุกอย่างหั้นเด้เวลาเพิ่นสิไปไสไปไสก็เตรียมให้เพิ่นทุกอย่างหั้นน่ะ
โดย
ดีทุกอย่างมากอะเออเขาว่าผัวเจ้าตั้งบ่มักดีเนาะได้เมียดีก็ยังบ่ดีมันบ่สมเจ้าหั้นน่ะเออเราก็มาคิดแบบนี้แหละว่า
อื ม เออ แม่นๆ
มันบ่แม่นเฮาว่าแบบมาโทษแต่ตัวเองว่าบ่ดีบ่เขาบ่อยู่นำเฮาหั้นเด้
โดย ดีอยู่ก็ยังมีอยู่เนาะ
เออ
เฮาบ่ดีบ่คือว่าเตรียมให้ผัวทุกอย่างอิหยังก็คือว่าแพงแท้ๆเด้บัดมาก็
<laughs> โดย
โดย
จะไปลิ้นบ่อิหยังบ่คันลิ้นก็ให้บอกหั้นเด้
โดยโดย
ให้เขาโลดแต่เขาอยากได้เท่าใดก็บอก
เออ
ตรงๆหั้นนะ บัดแล้วสุดท้ายบัดเขาก็ยังปะเฮาหั้นนะแล้วเขาก็ว่า
โดย
มันบ่สมเจ้า
อืม
ดีแหละเขาปะเจ้าไปหั้นดีแหละนะมาคิดอันนี้เออแม่นโทษแต่ตัวเองว่าเฮาบ่ดีบ่เขาปะเฮาหั้นเด้
โดย แม่นเนาะ อืมอือๆๆ
อันนี้คือกันมาบางหนึ่งนะเฮาบ่ดีบ่คือมาหลอกเฮาหั้นนะโดย
คือเพิ่นบ่สมเราเนาะเอาแบบนี้ดีกว่าเออ
ว่าง่ายๆก็คือแบบว่าบุญเพิ่นน่ะบ่สมเฮาแล้วเพิ่นก็ออกไปจากชีวิตเฮาแบบนี้นะ
โดย โดย
เฮาเลยคิดแต่ว่าเฮาบ่สมเพิ่นบ่หั้นนะมันบ่แม่นดอกเขาบ่สมเฮาแล้วเขาก็เลยแบบว่า
เออ
มันไปเนาะแบบว่าเฮาดีๆอยู่ก็ยังบ่เอาเฮาหั้นนะว่านี้ซะ
โดยโดยโดย
ถ้าแบบนี้ก็เพิ่นก็ว่า สิเฮ็ดให้สมเพิ่นหั้นแหล้ว
<chuckles>
<laughs> คืออ้ายใหญ่ว่า
เออโดย
คันมาก็สิสิแพงให้สมเพิ่นแพงเฮาหั้นแหละ
<chuckles> คือเพิ่นมาเติมเต็มชีวิตเนาะสิ่งที่ว่าเอื้อยใหญ่ขาดไป
โดย โอ้ยเติมทุกอย่างเลยนะ
อืม
ใส่ใจทุกอย่างเพราะว่าเอื้อยใหญ่บ่ต้องคิดเด้
โดย
คือแบบอิหยังก็คือเพิ่นสั่งมาโลดเดะ
เอออือ
มื้อนี้ก็ตื่นเช้ามาก็ส่ำถูกเลขแล้วมื้อนี้ก็
ๆแม่นบ่
ดีใจแรงโดย
เรื่องหยังเรื่องหยังเอื้อยใหญ่
หึ
จำถูกเลขนี่
โอ้ยจักหน่อยก็เห็นไปเรื่อยๆแหละ
เออ <laughs> เออรุ่นอีกแล้วเนาะเอื้อยใหญ่นี่ <chuckles>
<laughs> รุ่นนะ
เฮ้ยแต่รุ่นเนาะ
มื้อสิปิดใจนี่แบบรุ่นหนักว่าซุเจ้า
เออ แม่นบ่
หนัก
อ๋อโทรบอกเราคนแรกเด้อเอื้อยใหญ่เด้อ้
โอ ยมื้อสิปิดใจนี่รุ่นหนักโลด
อย่าลืมบ่
เพราะว่า
โดย
อย่าลืมบ่น้องเป็นคนแรกเด้อ
เพราะว่าเอื้อยสิบ่ได้ย่างสองตีน
ป๊าเตอ
<laughs> ไม่ธรรมดาบ่
บ่ธรรมดาเอื้อยใหญ่แท้แท้บ่
บ่ธรรมดาบ่ ฮะ
แท้บ่นี่
จักแหล้วเจ้าก็รอลุ้นไปเด้อ
เอออีกประมาณจักมื้อเอื้อยใหญ่จักทิศ
โอ้ย โอ้ยยังโดน
โดนแม่นบ่
ยังโดน 2-3 เดือนพู้นแหละ
อืม เออ
เอื้อยใหญ่บ่ฟ้าวเด้
โดย
คือยังโดดแท้คือมีไวๆ
บ่แหล้วเอาไปยังบ่ไปเดี๋ยวนี้ก็ยังใช้เลาของเลาคุมื้ออยู่เนาะ
ตื่นเต้นเด้เนาะ
อันนี้ก็สิเป็นนางวันละพันอยู่แหละ
เออนะ
จนบอกเพิ่นว่าเป็นนางวันละพันแล้วได้นี่ได้
<chuckles> เออเออ
เออ อันก็สิให้คุ้มค่าสมกับนางวันละพันอยู่ดอก
ๆโดยโดย
ถ้าอ้ายมาฮอดเนี่ยเนาะว่านี้ซะ
โดย
โดย
เออ
แม่นบ่ล่ะน้อย
แม่นแม่น
โดยแมน
ถ้าพี่มาถึง <laughs> หนูจะรักที่สุดใจ นี่ดี
โดยเออ
เออจะเฮ็ดของป้าได้บัดนี้เด้อ เออมันคือขาดไว้แท้ฟางก็ซื้อมาเมื่อกี้นี่นะนี่โอ๊ยของปลอมอีกแล้วเนี่ย
เอา
นี่นะ <laughs> ขาดแล้วเด้เดี๋ยวใส่พอดีกระแจเหีย
เออ
นี่ค่ะมันหลุดออกบ่ลูกเอาไปไว้
เพิ่นก็มักมาดีดนำเอื้อยใหญ่เนาะหลานน้อย
มากเด้ อยากเรียนแบบ
เออ แม่นบ่อ๋อ
บางทีใส่หมวกแล้วก็ซัดซัดแต่ทีเด้
เออๆๆ
ได้แนวไผได้แนวป้าเขา
ร้านก็ได้เนี่ยป้าเนาะ
เวลาใส่แล้วก็เต้นเด้แล้วป้าของป้าเห็นเต้นป้าติ๊กเต้น
เออ
TikTok แต่ละเทื่อเด้
โดยโดย
นะแล้วก็ซัดซัดใส่คือกันเขาก็ว่าเออติดแสดแล้วติดแสดป้าแล้ว
เออ โดย
ร้านก็ หักดีได้เฮาเห็นแบบว่านี้ก็บ่ซีเรียส
อืม แม่นแม่น
บ่ซีเรียสเนาะล่ะน้อย
แม่น คือว่าเห็นอ่างน้ำเอ้ยใหญ่
ตลกดี ฮะ
เห็นอ่างอันนี้
อย่างน้ำก็
เป็นอะไร
ของเพิ่นหั้นแหละอ่างน้ำก็ลูกสาวอยากได้เพิ่นจัดการให้ลูกสาว
อ่า ลูกสาวอยากได้จัดให้เลย
ไปเลือกเอาแบบในห้างน่ะใหญ่สุดในห้าง
อื ม ใหญ่สุดเลยอันนี้นะเอ้ยใหญ่
เออคันมีใหญ่สุดกว่านี้ก็สิเอาอีกเด้อ
ป้า
ในชุดก็ราคาพันปลายเนาะ
คักเนาะเอ้ยใหญ่เนาะราคาเท่าไหร่เอ้ยใหญ่นี่
โดย ก็ใกล้ๆพันพู้นแหละ
อื
เพราะว่ามันทั้งอันทางสูบทั้งอีหยังลูกมันหั้นแหละเด้
ม โดยโดย
มีลูกมันสองโต
อันนี้ยังมีสามป่อง
เออ
ลูกเป็ดลูกไก่อะเด้
สูงสุดมีสี่ป่องได้
บ่
แม่น
อื
อันนี้มี
ม
อันนี้ซ้ำสั้นเนาะเขาเอิ้น
สามป่อง แม่นแม่น
แล้วก็
พอมีสี่มันจะสูง
มีลูกเป็ดลูกไก่ก็ว่าพันกว่าพู้นแหละรวมเบิดหั้นเด้โอ้
โดย เออเออเออ
ถ้าบ่ไผบ่แพงลูกเราแท้ๆนี่บ่ได้เดะ
แม่นแม่นแม่น
เนาะเดี๋ยวนี้มันเงินมันขึ้น
อืม
แม่น
หลายแล้ว
แม่นเออ
ขนาดน้อยเขาก็รีบนี่คัก
อันนี้ถือว่าเราแพงลูกเราแล้วได้แบบว่า
อันนี้นั่นมีแม่นว่าซื้อแต่ทางลูกให้นะเพราะว่าซื้อทางแม่พร้อม <laughs> เออ
แม่เด้จักหน่อยแม่สิลงคลิปให้เบิ่งเด้อแม่เด้อ
เออ
แม่เฮ็ดลงคลิป TikTok ให้เบิ่งแล้วก็เอาแล้วบัดนี้ตีลังกาบ่ได้แม่บ่แม่นธรรมดา
โดย
<laughs> สิลิ้นก่อนหมู่ได้
เออ
แล้วก็ได้อัน
เออ
ได้แนวอันกันไว้เนาะ
คือแบบว่า
ฮะ
ทางลูกสาวอยากได้นี่จัดให้เลยเนาะ
แม่นจัดให้เลยแบบว่าเลือกเอาเลยแบบว่า
เออ
เว้าได้ค่ะแบบใหญ่ที่สุดในห้างหั้นนะ
อื
เลือกเอาก็หมดเท่านี้มันใหญ่แล้วว่ะในห้างข้อยนี่ก็
ม โดย
<laughs> คันมันใหญ่กว่านี้ก็สิเอาอีกนะคะ
เออ
สิเอาให้มันใหญ่กว่าในห้างเขาอะไร
โดยโดย
ก็เบิดตัวนี้แล้วใหญ่สุดก็เอาตัวใหญ่สุดเลยแบบนี้
คือชีวิตเอื้อยใหญ่ตอนนี้สมบูรณ์เบิดทุกอย่างเนาะ
สมบูรณ์
อา
สมบูรณ์แล้วจ้ะครบแล้ว
คือแบบว่าเติมเต็มทุกอย่างเลย
โดย
โดย
ยังมีเติมเต็มก็คือปิดใจเนาะ
อันนี้นะเอาไว้ให้ FC เด้
แล้วก็ขาดเพิ่นมาอยู่นำ
FC คิดฮอดเด้
โดยโดย
แล้วก็ไว้เบิ่งนำกันกับ
โดย
FC เพิ่นก็
ไว้อันอัปเดตให้
โดยพร้อม
ขนา
FC ได้รู้แหน่เนาะ
ดโทรมาติ๊กๆก็มี FC ทักมานิดๆหน่อยๆก็เออเว้ากับ FC แน่แน่เพิ่นก็
เออเพิ่นบ่ได้หึงบ่ได้หวงบ่เอื้อยใหญ่
เอ้ยก็หึงละนิดนึงแต่ว่าก็
บ่
<laughs> ของเพิ่นแบบว่าด้นจังมาเด้ก็อยากให้หมู่เบิ่งนำแน่ว่าเฮาเนี่ยเป็นจั่งใดชีวิตเฮาอยากให้
โดยโดย อา
FC เบิ่งนำแน่ว่า เพิ่นมาหลอกเฮาบ่หรือเพิ่นมาเฮ็ดให้ชีวิตเฮาใหญ่ดีขึ้นแน่เด้เพิ่นก็อยากให้เห็น
โดยโดยโดย
โดย
เพราะว่า FC บางคนก็เว้าใส่เพิ่นว่า เฮ้ยสิรอดบ่หั้นนะ
เออ
โดย อ้ายเพิ่นก็อย่าสู้เนาะบ่ได้สู้ให้ FC เพิ่นเบิ่ง โดย
<laughs> แล้วก็ FC เว้าของเพิ่นว่าว่านี่นะซื้อมาตามอันตามห้างแบบว่าของอันถูกๆหั้นเด้ของก๊อปอันนั้นแล้วเพิ่นก็ไว้บอก
โดย เออ
เพิ่นก็เลยแบบว่า แบบว่าให้สาวใหญ่เนี่ยบ่ซื้อดอกแบบนั้นหั้นนะแต่ว่ามี FC เว้าหั้นนะ
อื ม โดยโดย เออ
ก็สิบอกว่าเป็นของ Armani เนาะก็ถือว่า
อื ม
แบรนด์เขาก็อย่างนี้แล้วเพิ่นก็เลือกให้อย่างดีที่สุดแล้วก็
โดย
โดยโดย
ถือว่าเป็นของที่ดีที่สุดแล้ว
ของมีดีก็
ก็บ่แม่นของอัน
ของเพิ่นน่ะถือว่าเพิ่นมีเงินเด้เพิ่นก็อย่าเว้าของมีดีแต่มาหาเฮาแล้วเฮาก็ว่าดีที่สุด <laughs> โดย
บ่มี FC บางคนเด้เพิ่นว่าอาจจะของบ่ดีหั้นนะ
อืมแม่นๆคือเพิ่นน่ะสิแบบว่าเคยเห็นที่ผ่านมาตั้งแต่คนก่อนๆเนาะ
อืม อืม
โดยโดย
เพิ่นน่ะยังแบบว่าบ่ปล่อยวาง
เดี๋ยว
<laughs> แต่คนนี้บ่แม่นเนาะให้ดีทุกอย่าง
คนนี้แบบว่าบ่คือหมู่แน่อยากให้ดีแบบอยากให้แบบดีขึ้นแล้วนำมาเบิ่งเอาแบบว่าดีขึ้นแล้วก็อยากให้
เออ
FC เห็นนำแบบนี้เด้
โดย
โดย
แล้วเราก็คือบอก FC ไปแบบนี้หั้นเด้ก็คือมีเพิ่นคนเดียวหั้นเด้
เออ โดย
ทักทางเบอร์ทักมาก็บอกเพิ่นตรงๆไปหั้นเด้
อื
เขาก็ดีใจนำได้ที่เราตรงแต่ก็เขาก็
ม โดย
โดย
มักด้วยความตรงอยู่ใน FC
โดยโดย
โดย
ก็ดีใจนำเด้เพิ่นก็ทักเข้ามาว่า แบบมักเด้คือแบบมักปลื้มเราหั้นแหละถ้าได้ก็สิช่วยนำเด้อว่า
โดย เออ
เตรียมช่วยโลด
<laughs> เออ
FC เอ้ย
โดยโดย
เตรียมแล้วบ่ <laughs>
<laughs> เตรียมช่วยโลด
อืม
โดยโดยเออ
เพราะว่าท่านใหญ่เนี่ยเป็นแบบนี้อยู่แล้วคนใดคนนั้นเนาะเตรียมช่วยโลดเราก็เต็มที่แล้วกับชีวิตค่ะ
โดย โดย
โดยโดย
อืม
ชีวิตเอื้อยใหญ่เต็มที่แล้วแบบใดมันลำบากเพิ่นก็บ่ให้ลำบากแล้ว
โดยโดย
ยังแต่นี่แหละ
อื
ยังแต่สิไปสองตีนนี่แหละ
ม อื
อยากให้ย่างสี่ตีนพุ่นล่ะบัดนี้
ม
เห็นบ่
อ
รอ
ก็
า
รุ่น
ถือว่า
เตอ
แฮ่งแล้วบัดนี้แฮ่งก็บ่ได้ตากฝนตากแดดแล้วบัดนี้
ป๊าจากสองตีนให้สี่ตีนบ่เอ่ยใหญ่
อืม เออ
ป๊า
ถือว่าชีวิตนี้แบบว่ามาเติมให้หลายแบบคุ้มๆเลยเนาะแบบนี้เนาะ
เตอทุกคนรุ่นเด้ โดยโดยเออ <laughs> ตื่นเต้น
แบบตื่นเต้นเนาะ
<laughs> ตื่นเต้นแทนเอื้อยใหญ่
ตื่นเต้น เอ้ยยังตื่นเต้นแล้วนั่งเบิ่งนาฬิกาเมื่อคืนนี้จนเบิดคืนจนเที่ยงคืน
เออ เออ
โอ้บ่เคยใส่บ่ของแบรนด์ของแบรนด์
โดยโดย
ก็ยังว่าบ่เคยใส่บ่เคยใส่
คือแบบออร่าเนาะ
หึ
โดย
เข้ากันเหมาะกับเอื้อยใหญ่เลย
เหมาะกับเอื้อยใหญ่บ่
แม่นสิ่งที่
อืม
แม่น
เพิ่นหามาให้ คือลงโตเลยเอื้อยใหญ่เอ้ย
เนาะ
ใส่แล้วดูดีขึ้นมาทันที
ใส่แล้วดูดีขึ้นมาทันทีเนาะนั่นดิ
เออโดยโดย
ก็แบบว่าซื้อแล้วก็เป็นคนมีเวลาเลยบัดนี้
เพิ่นก็ มีเวลาต้อง
<laughs> มีเวลาให้
<laughs> เออ
ดูเวลา
เพิ่นคนเดียวบ่
อืม
<laughs> เออ
ส่วนหลายก็มักเวลาอยู่แล้วเพราะว่าเอื้อยใหญ่มักเวลาอยู่แล้วเฮ็ดหยังก็แบบแล่นตามเวลาอยู่แล้วเด้
โดย
โดย
เราไป
อืม
โดย
ก็ต้องเวลาว่าเออๆๆประมาณนั้นเด้
โดยโดย
ไปดองเมื่อวานนี้จักโมงมา
อืม 2 โมงว่ะมาพอดีเจอสาวไลเห็นนำทางเลย
เออ
สาวไลก็เห็นว่าถือกล่องมาแล้วมาแล้วก็ตั้งกล่อง
เพิ่นก็เลยตามดังมาเลยเนาะ
เพิ่นมานำถ่ายคลิป
อยากรู้ว่าเป็นหยัง
เพิ่นก็เลยได้เห็นก่อนว่า
เพราะว่าทางเอื้อยใหญ่บ่ไปเอานะ
หึ
ไปแวะเอาของนะ
มาออกมาแต่ดองแล้วก็แวะเอาเด้เพิ่นว่ามีของมาฮอดแล้ว
เออแล้วพอดีเจอกับเพิ่นบ่
อื
โดยพอดีเจอกับเพิ่น
ม
เพิ่นก็เลยว่าเห็นพอดีของมาฮอดแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสั่งของอย่างดีมาให้เพิ่นว่า
โดยโดย อื
ตัวนี้สิดีกว่าอีกหั้นเด้ยังสิมีดีอีกมันมีดีอีกขึ้นไปเรื่อยๆดีแล้ว 2,000 2,000กว่าตัวนั้น
ม โดย เออตัวนั้นก็คิดว่าดีแล้วเนาะก็ยังมีดีอีก
แล้วก็มาดีตัวนี้
เออ
ตัวนั้น2,000กว่าบาท
จักหน่อยก็มีดีขึ้นไปอีก <laughs>
เนี่ยมันก็ใกล้จะ20,000แล้วค่ะ
<laughs>
บอกไม่เคยใส่ว่าไม่ต้องซื้อให้ดอกมันแพงไปซื้ออย่างอื่นให้อะ
เออ
จ้า
เดี๋ยวอยากให้ใส่
โดย
วันนี้ก็
คือเพิ่นอยากให้เราได้เด้เนาะ
โดยเฮาก็บ่เคยเฮา
โดย
อืม
ว่าจะไปซื้อมื้อนั้นหั้นเด้ซื้อเสื้อมื้อนั้นค่ะจะสั่งมาให้ตัวละตัวอิหยังตัว2,000โอ๊ยเฮาว่าอย่าไปซื้อเถอะ
ป๊า ดโตเอื้อยใหญ่
มันแพงก็เลยว่าบ่
โดย
จักหน่อยก็
แพง
แบบว่าเห็นเอื้อยใหญ่ถือหมงราคาหมื่นอีกก็มี <laughs> มีดราม่าเข้ามาอีกแล้วเนาะ
อืมหมื่นกว่าแล้วหมื่นแล้วโอ๊ยสุคน
20,000 แล้วจักนี่เอื้อยใหญ่ฮอดแล้วบ่จัก
โดย
จักแหละ
จักหน่อยก็
20,000
<laughs> เดี๋ยวสิมี drama บ่บ่ต้องมีดอก drama ค่ะ
<laughs> จัง เตรียมตัว
บ่มีบ่มีอืม
อืม มาเตรียมตัวแล้วเตรียมอะไรเตรียมหยัง <laughs> เตรียมตัวยัง
<laughs>
โดยมีแต่ว่าอีก2-3เดือนมาลุ้นกันอีกทีเนาะเอื้อยใหญ่
มีแต่ว่าเอื้อยใหญ่ก็รอเพิ่นอย่างเดียวอยากความจริงอยากให้เพิ่นมามื้อนี้วันนี้โลด
อืม
เพราะว่ามัน
โดย
ไง
จังไวๆเนาะ
บ่ต้องมีดราม่าว่าสิมี
เออ
drama แบบใด
โดยโดย
โดย
มาโลด drama กับเอื้อยใหญ่นี่บ่ได้ยาก
โดยแม่น
ดราม่าแบบใด
<laughs> ก็กลับเนาะ มาแบบเลิศกลับคืนเนาะ
บ่กลับดอกเอื้อยใหญ่เอื้อยใหญ่ยอม
เออเห็นบ่
ยอมพวกเจ้าข้อยบ่ตีกลับพวกเจ้าเว้าแนวใดข้อยก็รับได้เบิด
เออ
คัน
โดย
อา
คันเจ้ามีเมยเว้าก็
โดย
อ
เอ้ยใหญ่ก็รับเนาะ
ืม อืม
โดยบ่แล้ว
เอื้อยใหญ่น่ะรับเบิดเป็นคำชมเบิด
โดย
โดยโดย
ก็ถือว่าเดี๋ยวนี้ก็ดีใจมี FC เด้ ถ้า
โดย
โดย
FC ตีกลับแบบใดก็รับ FC ฮัก FC ทุกคนนั่นแหละ
โดย
รวมทั้งพี่ด้วย
เด่นบ่
เนาะ
<laughs> โอ้ยเกือบ
เอ
ช่
้ยเกือบลืม
ลืมเกื
อง
มันมาจักนี่
อบลืมอ้ายเพิ่นเนาะ
ไม่ลืมค่ะหนูไม่ลืม
รวมทั้งพี่ด้วย
กอดกันกอดทุกวันเด้หอมแก้มทุกวันเด้
โดย อื
แก้มจะสิเป็นรอยแหละ
มพูนเบิ่งแหน่เอื้อยใหญ่
<laughs> เว้าให้สาวนกอิจฉา
แม่นทางนี้ก็น้องก็อิจฉาแล้วเนาะเพอน้องก็ไม่ได้
โดยโอ้
ยังไม่ได้อะ
โดย
ทางนี้ก็ฮักสาวละน้อยคือกันเราก็ฮักสาวละน้อยฮักสาวนกได้แล้วมักเบิ่งคลิป
อืม
โดยโดย
โดยโดย
มาก็ต้องเปิดแล้วตื่นมานี่เพิ่นก็เบิ่งแล้ว
เบิ่งเองๆเลยเนาะ
อืม
น้องอิงอิงแล้ว
โดย
เอ
มีเอียงแก้มให้หอมทุกวันแน่
เอ้
โอ
ยเอ้ย
เอาว่าเพลง
้ปวดโพเอื้อย
ใหญ่
เอ้ยใหญ่มักฮ้องให้แล้วเด้
ใหญ่ โดย
มานี่มาเอียงแก้มมาเด้
<laughs> เอ๊ะ
เออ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 
เพิ่นก็เลยแบบว่าดีทุกมื้อหั้นนะเพิ่นก็
โดย บ่แม่นหมดขึ้นห้องแล้วบ่เอื้อยใหญ่ มีหมดอยู่จักอยู่ในที่นอนค่ะ
เด้สิมีหยังเนาะมีหมดหลายหลายโตได้ บางคนหั้นเนาะได้ดีๆหั้นนะเว้าพื้นบางคนหั้นเนาะ
โดย
ได้ของดีๆมีคนเขาให้มาหั้นนะ
โดย
โดย
เพิ่นสิภูมิใจบ่หรือบ่ภูมิใจหรือว่าบ่ก็แล้วมันเป็นตามวาสนาเนาะบางทีก็
แม่น
โดยโดย
โดยโดย
เขาเจ้าให้มาเพิ่นบุญเราบ่สมเพิ่น ก็
โดย
โดย
เลยได้ขาดสิ่งนั้นไป เนาะ
โดย
แต่คือเอื้อยใหญ่
โดย
อืม
ก็ได้สิ่งที่แบบ <coughs> บุญเพิ่นส่งให้มาเนาะ
โดย
เราก็ตอบแทนเพิ่นอย่างดีหั้นนะ ก็ถือว่าสมกันว่านี้ซะ
โดยโดย อื ม
โดย
คนที่เขาถิ่มเฮาไปก็คือเพิ่นบ่สมบูรณ์เฮาอันนี้ซะ
โดย
เนาะ
โดย
โอ
แม่นเอ้ยให้ญ่เอ้ย
อะไรใดบางคนให้มาโอ้เฮาก็ว่าเขาเป็นหยังเด้เขาคิดแนวใดเด้ว่ะ ได้เงินนำพระเจ้ามาบักหลายๆเนาะ
โดย เออ
เพิ่นก็แบบว่าลงทุนเนาะบักหลายๆเพื่อเพิ่นจะได้เฮาหั้นนะ
โดย
โดยโดย
ก็น่าจะแบบว่าให้สิ่งดีๆตอบแทนเพิ่นหั้นนะ
โดย
โดย
เนาะบางคนก็บ่ได้ขอหยังได้ค่ะบางคนเห็นบ่ขอแต่อยากให้เจ้าเว้านำน้อยหนึ่งก็มีแฮงแล้วเห็นบ่
เออ โดย แม่นๆโดย
<coughs> แม่นบ่แหละ บ่ได้ขอเงินคืนเลยแบบเสียไปหลายๆค่ะขอแต่อยากให้เจ้าเว้านำให้เจ้าบอกซื่อๆเนาะ
อืม <clears throat> โดยโดย
โดย
ก็เฮาบ่สมเพิ่นว่าซะบุญที่เขาคนนั้นแหละบ่สมเขาหั้นแหละ
อืมโดยโดย
คือว่าก็ให้คิดแบบนั้นเอาซะเนาะ
โดย
เอื้อยใหญ่นี่
<laughs>
คือว่าบุญเฮาสมกันแล้ว
เออ โดย
โดยโดย
โอ้ยบ่สมแบบใดแบบนี้ได้ของดีๆเนาะขนาดนี้เนาะก็ยังบ่เคยใส่ปานนี้
แม่นแม่น อ่ะมื้อนี้ก็ได้มาหาได้ฮู้แล้วเนาะก็คือเพิ่นส่งของขวัญมาให้อีกชิ้น
โดย
จ้า
หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ก็มีแต่ว่ารอลุ้นนะตอนปิดใจเนาะว่าสิได้สี่ตีนแท้บ่
โดย
<laughs>
<laughs> ตื่นเต้นลุ้นแทน
มันมีหลาย มันมีหลายแบบเด้
อา
บ่ได้แบบหนึ่งกับแบบหนึ่ง
พูดแล้วบัดนี้ก็ทางเอื้อยใหญ่ปิดใจผู้ใดจึงจะได้มาหาเอื้อยใหญ่เพิ่นอีกทีเนาะ
โดยโดย
จ้า
รออีกแล้ว
โดย
เอาบอกอีกแล้ว
อย่ามาอีก
<laughs> ย่านสาวน้อยกับสาวนกสิคิดฮอดเอ้ยใหญ่ก่อนเด้อ
เออ
โดย
โดย
จังได๋เห็นเอ้ยใหญ่ได้อันหนึ่งก็เล่นมาตึ้ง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 เด้ออยากให้
โดย
FC เห็นนำเนาะ
ก็
เออ
แม่นบ่
คันว่าเอื้อยใหญ่ได้ก็ยินดีนำเอื้อยใหญ่เนาะ
แม่นๆโดย
เพราะว่าอยากให้ FC เห็นนำเด้
โดยโดยเพราะว่าอันเอื้อยใหญ่ได้ก็อย่าลืมบอกทางน้อง
FC ก็ บางคนก็ FC ก็ยังลุ้นเนาะยันว่าเอ้ยใหญ่ลำบากหั้นเด้เขาสิรอดบ่เขาสิมาเอ้ยใหญ่เลี้ยงเอ้ยใหญ่ได้บ่หั้นเด้
โดย โดยโดย โดยโดยก็คือเพิ่นรุ่นต่อไปเนาะ
โดย
แต่จะบอกไว้ว่าทะเบียนสมรสน่ะจิ๊บๆเด้อเอาเว้า
เอ
เอ
ขี้โม้ไว้อีก
อ
อ
<laughs> จิบๆเลย
อุ้ยฝนไม่ตกก็ออกเลย
ขี้โม้เมื่อก่อนเห็นไหมเมื่อก่อนก็จิ๊บๆมาแล้วเพิ่นไม่ได้
ดู
อืมโดย
อ่ะก็ลองเบิ่งอีกนะเนาะก็ลอง
เนาะก็ลองรุ่นไปนำกันเนาะ
ลองอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ลุ้นไปนำกันเอ้ยใหญ่ก็แบบว่าเว้า
โดย
โดย
ง่ายๆซะมื้อนี้ก็คือมื้อนี้วันนี้ซะ
ก็ปั่นรอคอยเอ้ยใหญ่ก็
โดย
มื้อต่อไปเฮาก็บ่ฮู้เนาะเนาะมัน
จะกลับมาแล้วเนาะ โดยโดย
แม่นแม่นแม่น
เป็นเรื่องของอนาคตโดย
โดย
โดย
พูดแต่ปัจจุบันก็ถือว่าแบบนี้แหละ
โดยโดยโอเคเนาะขอขอบมุกขอบใจทั้งเอื้อยใหญ่ที่ว่าเสียสละเวลามาโอ้มาลมนำเฮาเนาะ
โดย ก็
จ้า
โดยโดย
โดยอ่า
โอ้ย
อ่า
อีสานทางเอ้ยเพิ่นเด้อ
สบายดีเด้อยาย
สบายดีเด้อ